สวัสดี ทุกคนก็ในวันนี้ก็อยู่กับผมเองกับตอนนะครับ ก็ในวันนี้ผมก็จะมาประมาณว่า มาให้ทุกคนได้ดูว่าผมใส่อะไรอยู่ เนี่ยผมก็จะเป็นกางเกง อย่างนี้โอเคนะ แล้วก็ จะเป็นอย่างนี้อ่ะนะ นี่อย่างนี้ กางเกงก็จะเป็นแล้วก็จะมีเข็มขัดอย่างนี้นะครับ นี่จะมีเป็นอันนี้ ซึ่งผมจะไม่ใช้ของเก่านะครับเพราะไม่แน่ใจว่าใช้ของเก่าเป็นไง ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม เสื้อเป็นอย่างนี้ แล้วก็มี ตากระดุมนะครับผม ตากระดุมนี้ก็ได้ นี่ นี่ครับเป็นตากระดุม อันนี้ นี่ ทุกคนเห็นแล้วแหละเนี่ย นี่ครับอย่างนี้ เนี่ยมองนี้ก็ได้นะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ จะเปิดไอดีไหมนะโอเค มันก็จะเป็นแบบ มันคล้ายๆกับเหมือนกับบ้านเราแหละครับผม ก็ <laughs> ก็ใส่อย่างนี้ปกปิดทุกครั้งแหละยกเว้นตอนถ่ายทำคลิปอะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย